สวัสดีครับทุกคน คนคงจะสงสัยแล้วสิว่าวิดีโอที่ผมเล่น นี่เป็นวิดีโอจากดาวน์โหลดมาจาก TikTok นะครับ แต่ทำไมไม่มีลายน้ำอ่าเดี๋ยวจะพาไปดู ว่ามันทำยังไงไม่ให้มีลายน้ำนะครับผม เดี๋ยวไปดูเลย ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ TikTok ของเรานะ กดเข้าไปที่ TikTok แล้วไปหาวิดีโอที่เราจะดาวน์โหลดนะ อ่าเดี๋ยวผมเลือกวิดีโอ วิดีโออ่ะอย่างเช่นผมจะ อ่ะ เอาวิดีโอใหม่อ่าเนี่ยเอาอย่างเช่นวิดีโอเซียนหรั่งนะฮะ อ่ะเอาแบบที่ไม่มีลายน้ำนะ กดไปที่การแชร์ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์ คัดลอกที่ลิงก์แล้วก็ปัดออกเลย แล้วก็เข้าไปที่ Google นะ อันนี้ผมผมผมเดี๋ยวผมออกเลย เข้าไปที่ Google นะแล้วพิมพ์ค้นหาว่า TikTok ดาวน์โหลดนะครับใน Google แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดวิดีโอ TikTok ที่ไม่มีลายน้ำ แล้วก็กดตรงที่วางลิงก์ TikTok ก็กดวางนะครับ แล้วกดไปที่ดาวน์โหลด ตรงสีเขียวนะ แล้วก็จะมีรูปวิดีโอขึ้นมานะฮะไอโฆษณาข้างบนอย่าไปสนใจนะ กดไปที่ดาวน์โหลดตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีโฆษณามาก็ กดกากบาทออกแล้วจะมี ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่าง เป็นลิงก์ขึ้นมาแล้วกดไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่ง ให้กดไปเปิดในดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมาหรือบางคนอาจจะไปดูที่ไฟล์ก็ได้ เดี๋ยวดูที่ผมดาวน์โหลดมาอ่ะเนี่ยเซียนหรั่งนะครับ อ่ะที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วก็กดไปที่ตรงสี่เหลี่ยม ที่มีลูกศรด้านซ้ายมือนะ อันนี้ของ ไอโฟน นะผมใช้ กดกดบันทึกวิดีโอนะครับกดบันทึกวิดีโอ กดเสร็จแล้วก็ออกจากหน้านี้ แล้วเราก็เข้าไปหาที่แกลเลอรี่หรือวิดีโอของเรา อ่ะกดดูว่า มีลายน้ำไหมอ่า นี่ไม่มีลายน้ำนะฮะอ่าดูเดี๋ยวผม ก็ไว้จบก็ไม่มีลายน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิดีโอที่ วิดีโอที่มีลายน้ำ อืม มีมีด้วยสิ โอเคนะฮะ ไม่มีลายน้ำนะ ก็ตามขั้นตอนที่ บอกไปนะฮะ ถ้าทุกคนชอบคลิป แบบนี้หรือ สงสัยข้ออะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ